รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมใน หนึ่งร้อยหกสิบแปด ชั่วโมงในค่ำคืนวันนี้ วันนี้ผมมาจริงๆผมมาทำรายการไทยนิยมครับแล้วก็มีโอกาสมาซอยเรวดีอยู่ตรงนนทบุรีซอยนี้เป็นซอยยาวแล้วก็มีร้านอาหารอร่อยอร่อยซ่อนตัวอยู่ในซอยนี้เยอะแยะมากมายแต่พอดีมาถ่ายอยู่ที่ร้านหนึ่งครับชื่อบ้านฉัน ก่อนที่จะถ่ายมีโอกาสได้เจอเจ้าของร้านพูดคุยถึงเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจอยากให้คุณผู้ชมในหนึ่งร้อยหกสิบแปดชั่วโมงนี้มีโอกาสได้รู้จักสุภาพสตรีท่านนี้โดยเฉพาะคนที่ชอบแบรนด์เนม ผมว่าแบรนด์เนมมันก็เป็นความออชอบในแต่ละคนแบรนด์ต่างๆไม่เหมือนกันส่วนใหญ่แบรนด์เนมเราก็รู้จักแบรนด์ดังๆจากทั่วโลกนะครับตั้งแต่แบรนด์ที่เป็นเสื้อผ้าแบรนด์ที่เป็นกระเป๋าแบรนด์ต่างๆมากมายทำไมต้องมีสมาคม สินค้าแบรนด์เนมมือสองบางทีคนที่ซื้อแบรนด์เนมไปมือแรกเอาไปขายต่อได้บางคนว่าว่าขายต่อแล้วกำไรด้วยวันนี้อยากแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักเพื่อนอีกท่านหนึ่งที่มีโอกาสได้รู้จักตอนมาทำรายการคุณสุภาณัฐจรูญพรภักดีคุณปู่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับพี่ปูขอบคุณมากก่อนถ่ายรายการวันนี้พอดีคุยกับพี่ปูแล้วแบบเอ๊ะมีเรื่องนี้ด้วยเหรอน่าสนใจด้วยเหรอมันคือเรื่องของสมาคม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ชื่อสมาคมเต็มว่า
สมาคมแบรนด์เนมมือสอง
สมาคมแบรนด์เนมมือสองแน่นอนแบรนด์เนมเอ่อก็คงทั้งไทยและต่างประเทศอย่างแบรนด์เนมต่างประเทศเยอะแยะมากมายบางทีเขามีหลายร้อยปีมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะครับ เอ่ออย่างสายกระเป๋าก็ต้องรู้จัก Hermes มีทั้ง Birkin Kelly โอ้เยอะแยะมากมายสายนาฬิกา
ค่ะใช่ค่ะ
นะ
อยู่ด้วย
ปาเต็กฟิลิปโรเล็กอะไรต่างๆมากมายของคนไทยของคนไทยมีไหมแบรนด์เนมมีเนาะ
ด้วย ค่ะ ค่ะ มีค่ะ
นะครับ
มีค่ะ
เสื้อเห็นผมบอกสมัยรุ่นพี่ไข่สมใจแก้วทอง
ค่ะ
นะเสื้อต่างๆเดี๋ยวนี้มีคนเอาเสื้อกลับมานะครับเอ่อจำหน่ายใหม่อีกครั้งหนึ่งก็มีเยอะแยะมากมาย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับแต่สมาคมที่คือสมาคมแบรนด์เนมมือสองนี่พี่ปู
ค่ะปูเป็น
ก่อตั้ง
ใช่ค่ะ
ก่อตั้งมาเลยครับ
อ่า ใช่ค่ะก่อตั้งมาด้วย
แสดงเป็นคนชอบแบรนด์เนมตั้งแต่ต้น
ด้วยค่ะ <chuckles> ค่ะ
<laughs> ฮะ แบรนด์เนมที่ที่เราก่อเอ่อก่อตั้งมาสมาคมแบรนด์เนมมือสองเนี่ยก่อตั้งมาเมื่อไหร่ฮะ
ค่ะ อันนี้ก็เข้าปีที่ สิบเอ็ด
สิบเอ็ดปีแล้ว
สิบเอ็ด ปีแล้ว
เชื่อไหมผมโทษทีนะพี่ปูไม่เคยรู้เลยว่ามีสมาคม
ค่ะ
ยังเคยแอบนึกอยู่ในใจนะคนเราก็แบบเออเห็นแบรนด์เนมอะไรต่างๆเยอะแยะบางทีเดี๋ยวนี้มีโทษนะของปลอมเนาะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนี้มีการแบบเอ่อเอ่อทำราคาอะไรต่างๆบางทีก็เอ๊ะมันน่าจะมีแบบคนที่รักในแบรนด์เนมมาร่วม
ใช่ค่ะ
รวมกัน
ใช่ค่ะ
ผมเห็นในบางประเทศมีแต่ประเทศไทยมีพี่ปูทำ
ใช่ มี
นะซ่อนตัวอยู่ที่นี่แหละ อยู่ตรง
ใช่
เดี๋ยวบอกคุณผู้ชมก่อนถ้าได้เห็นบรรยากาศอาหารอะไรต่างๆ ผมอยู่ในร้านพี่ปูเนาะ
ใช่ค่ะ
ร้านที่มีชื่อว่าบ้านฉัน
บ้านฉัน
ซึ่งเป็นร้านที่เอ่อต้องจองเข้ามานะ เพราะว่าบรรยากาศร้านอะไรต่างๆรายละเอียดตรงนี้ไปดูในไทยนิยมชมอร่อย
ใช่ค่ะ เป็นไทย เป็นอาหารไทย ค่ะ
ผมพี่จิ๊บพี่ตือพาคุณผู้ชมมารู้จักที่นี่ แต่วันนี้เนี่ยร้อยสิบแปดชั่วโมงรู้จักเรื่องของสมาคมแบรนด์เนมมือสอง
ใช่ค่ะ
สิบเอ็ด ปีที่แล้วนึกอะไรทำไมต้องมาตั้งเป็นสมาคมอะ
เอ่อ ต้องบอกว่าเมื่อ สิบเอ็ด ปีที่แล้วเนี่ย เรื่องของสินค้าแบรนด์เนมมือสองเนี่ยเริ่มเข้ามาในประเทศไทย
ครับ
เริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้น
เยอะเยอะขึ้นครับ
เอ่อ ปัจจุบันนี้เยอะมากนะคะเมื่อก่อนนี้ก็เยอะแล้วนะคะ
ครับ
ทีนี้เนี่ยเราขายสินค้าแบรนด์เนมกับเพื่อนที่เป็นแอร์โฮสเตสด้วยกัน
ครับ
อ่า เขาก็ เราไม่ได้เป็นแอร์โฮสเตสนะ
อ๋อพี่ปูเอ่อมีเพื่อนเป็นแอร์โฮสเตส
แต่เพื่อนเป็นแอร์โฮสเตสเรามีเพื่อนเป็นแอร์โฮสเตส เราก็มา เอ๊ะ ทำยังไงดีนะ ในสินค้าแบรนด์เนมเนี่ย ที่เขาขายสินค้ามือหนึ่งมาแล้วไปใช้เป็นมือสองเนี่ย เริ่มเติบโตในตลาด เราก็เลยไปศึกษาข้อมูลเพิ่มว่า อ๋อ สินค้าแบรนด์เนมมือสองเนี่ย มันโตขึ้นทุกปี
ครับ
ในประเทศไทย ตอนนี้มูลค่าเนี่ยมันเป็นหมื่นล้านนะเป็นหมื่นล้าน
ครับ
เมื่อสมัยนู้นเนี่ย สิบกว่าปีเนี่ยก็เป็นพันล้านแล้วนะใน
ครับ
ใน ใน ในประเทศไทย เราก็เลยมองว่า แล้วเราทำยังไงให้สินค้าแบรนด์เนมมือสองเนี่ยมาซื้อขายค่ะ มาซื้อขายกันโดย โดยให้ ให้ปลอดภัยสำหรับผู้บริโภค แล้วก็สำหรับพ่อค้าแม่ค้าด้วยกันเองก็เลยตั้งชมรมแบรนด์เนมขึ้นมา
ครับ คือปลอดภัยทั้งทางไปและทางกลับ
ใช่
คือทางเอ่อผู้บริโภคที่จะมาซื้อ
ผู้ สินค้ามือสอง
ก็มั่นใจได้ว่าสินค้ามือสองแท้
ใช่ ใช่
นะครับเอ่อผู้ที่ขายไปก็มั่นใจได้ว่าเอ่อได้
ค่ะ ได้ซื้อของแท้
ซื้อของแท้นะครับ
ใช่
แล้วก็เอ่อทั้งไปและกลับก็จะได้สบายใจมันควรจะมีตรงนี้อยู่
ใช่ ใช่ มันควรจะมีตรงตรงกลาง
นะครับ อืม
เราก็เลยตั้งชมรมกันขึ้นมาก่อน
ครับ
สามสี่ คนเป็นชม เอ่อ ชมรมแบรนด์เนมมือสองก่อน
ครับ
แล้ว เอ่อ สมาชิกที่เป็นแม่ค้าพ่อค้าที่มีหน้าร้านเนี่ยมารวมกัน รวมไปรวมมาจาก สาม คน ห้า คน สิบ คน ผ่านประมาณ สองสาม ปีก็เลยตั้งเป็นสมาคมแบรนด์เนม ปัจจุบันมีสมาชิกสมาคมอยู่ สามร้อย กว่าร้านค้าที่ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว
ว้าว โอ้โห แน่นอนผมเวลาไปแบบเอ่อ shopping mall นะโดยเฉพาะ shopping mall ที่แบบ hip hip เล็กๆอะไรเงี้ยเขาจะมี
ค่ะ
ร้านขายของแบรนด์เนม
ใช่ค่ะ
นะครับร้านค้าเหล่านี้ก็มาเป็นสมาสมาคมแล้ว
ใช่ค่ะ
สมาคมเอ่อจดถูกต้องตามกฎหมายอะไรทุกอย่าง
จดถูกต้องทุกอย่างเลยค่ะใช่
นะครับตั้งแต่สิบเอ็ด ปีที่แล้ว
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
ภารกิจสมาคมคือ
จริงๆแล้วการรวมตัวของพวกเราเนี่ย เรามีการคัดเลือก มีการเลือกขึ้นมาเนี่ย มีทีมเลือกขึ้นมา ทางผู้เป็นนายกสมาคม
ครับ
แล้วก็มีอุปนายก มีกรรมการ มีเหรัญญิกเนี่ย กรรมการทำงานอยู่ สิบ ท่าน
ครับ
แล้วก็มีกรรมการกิตติมศักดิ์อีก สิบ ท่าน เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราได้เห็นรูปภาพอะ ถ้าได้ อินเสิร์ต รูปภาพจะเห็นว่ามีท่านใดบ้างนะ
ครับ
ถ้ามาทำงานสมาคมอยู่
ครับ อาทิเช่นได้ไหมที่เอ่ยนามได้
เราช่วยเหลือ อาทิเช่นถ้า ถ้าเป็นกรรมการกิตติมศักดิ์ก็อาจารย์ เอ่อ อันนี้ท่าน ท่าน ท่านอยู่บนมาก เอ่อ อาจารย์พเยาว์พัฒนพงศ์
โอ
หญิงเหล็ก้แห่งวงการนักพูด
ครับ ใช่ผมรู้จักอาจารย์พเยาว์เคยมีโอกาสร่วมงานตั้งแต่สมัยที่ท่านเป็นนักพูดที่มีชื่อเสียงมากๆ
ท่านเป็นที่ปรึกษา อืม ใช่
เป็นครูของ
ใช่ ใช่
วงการผู้ดำเนินรายการผู้ประกาศหลายต่อหลายคน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับผม
ท่านให้คำปรึกษาแล้วก็เป็น เอ่อ กรรมการกิตติมศักดิ์ให้กับทางสมาคมแบรนด์เนมอยู่เวลา
ครับ
เราอยากมีอบรมอะไร หรือเราอยากปรึกษาเรื่อง เอ่อ การพูดหรือการสื่อสารอะไรก็ปรึกษาท่านท่านจะอยู่ฝ่ายนี้
ครับ
ส่วนกรรมการกิตติมศักดิ์ท่านอื่นๆก็จะมีโดยเฉพาะ เช่น เอ่อ เทคโนโลยีเอ่ยที่เสริมสร้างเข้ามา
ครับ
หรือว่าการให้ความรู้เรื่องของบัญชีภาษีกฎหมายต่างๆ
ครับ
ที่เราไว้อบรม เอ่อ สมาชิกที่อยู่ในสมาคมเพราะฉะนั้นสมาคมเราเนี่ยเป็นองค์กรเจตนาแล้วเนี่ยเราทำในเรื่องอะไรบ้าง
ครับ
เราใช้ความรู้ความสามารถของเราเนี่ยไปคัด คัดแยกประเมินทรัพย์ให้กับภาครัฐ แล้วช่วยเหลือเอกชนด้วยนะ
อ๋อคัดแยกประเมินทรัพย์ให้กับภาครัฐด้วยขยายความนี้หน่อยคือมีหน้าที่ทำอะไรคัดแยกประเมินทรัพย์
ใช่ค่ะ ใช่ ก็คือเป็นผู้เชี่ยวชาญ
ครับ
อ่า เราใช้
ที่ไม่ใช่ทรัพย์อย่างพวกที่ดิน
ไม่ใช่เราถนัดในเรื่องของแบรนด์เนม
อย่างพวก อ่า
เรา
อย่างแบรนด์เนมก็คือตั้งแต่นาฬิกากระเป๋าแหวนเสื้อผ้ารองเท้าอะ
เสื้อผ้ารองเท้าทั้งหมด ใช่
หมวกอะไรอย่างเงี้ย
ทั้งหมด
คุณผู้ชมอย่าล้อเล่นไปนะ
<clears throat>
เดี๋ยวนี้รองเท้า sneaker บางคู่เนี่ยเขาเป็นหลักแสนหลักล้านยังมีนะที่เป็นประมูลกัน
ใช่
เท่าที่ผมเห็นหมวกบางใบเพราะบางทีว่าแบรนด์เนมมันไม่ใช่แค่เรื่องยี่ห้ออย่างเดียวมันคือเรื่องของการที่ใครเคยสวมใส่มาก่อนแล้วก็ไอ้หมวกใบนี้แบบมีที่มาที่ไปอย่างไร
ใช่ ใช่
บางทีสร้างมูลค่ามหาศาลโดยที่คุณไม่รู้ตัวผมจึงบอกว่าเรื่องแบรนด์เนมจริงๆก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนี่แล้วก็วันนี้อย่างที่บอกผมก็เอ๊ะมีคำว่าสมาคมแบรนด์เนมมือสองให้ประโยชน์สำหรับคนที่แบบสนใจเรื่องแบรนด์เนมแล้วอยากที่จะซื้อหรือคนที่อยากจะขายหน้าที่ต่างๆเหล่านี้เป็นหน้าที่ที่สำคัญมากๆนะครับลองรู้จักเรื่องนี้ในคืนวันนี้แล้วคุณผู้ชมจะสามารถที่จะซื้อของได้อย่างผมว่าแท้แน่นอนนะครับปรึกษาสมาคมได้
ใช่ค่ะ ได้
นะครับแล้วก็สามารถที่จะขายได้อย่างถูกต้องด้วยสักครู่ผมกลับมาในหนึ่งร้อยหกสิบแปดชั่วโมงในคืนวันนี้กับพี่ปูสักครู่เดียวครับ
สนับสนุนโดย สิงห์คอร์ปอเรชั่น สนับสนุนโดย
เดย์แฮร์แชมพู
เดย์แฮร์ครีมนวดผมเคราติน
คุณผู้ชมกำลังชมหนึ่งร้อยหกสิบแปดชั่วโมงทางช่องสามในค่ำคืนวันนี้ผมวิบูลย์ ลีรัตนจรแขกรับเชิญของผมในค่ำคืนวันนี้คุณสุภาณัฐจรูญพรภักดีพี่ปูผู้ที่เป็นนายกสมาคมแบรนด์เนมมือสองมีแห่งประเทศไทยนะ
เอ่อ ยังไม่มีค่ะ
แต่ก็คือทำเฉพาะในประเทศไทย
เน้นเลย ใช่ค่ะ เฉพาะในประเทศไทย
หน้าที่หลักๆอย่างที่บอกครับการเริ่มต้นมาไม่กี่คนที่ชอบแบรนด์เนมและอยากให้มีความถูกต้องมีความยุติธรรมทั้งผู้ซื้อผู้ขายนะครับตั้งแต่ผมว่าน่าจะเริ่มจากผู้ซื้อเลยพี่ปูคืออยากซื้อของแท้ยังมีใครที่มาบอกอ่ะผมเองผมชอบสายนาฬิกาเนาะ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ผมจะไปผมว่าใครรู้เรื่องนี้แล้วแต่ละคนไม่เหมือนกันนะบางคนเขาถนัดแบรนด์นี้บางคนถนัดแบรนด์นี้
ใช่ ค่ะ ใช่
ผมว่าหน้าที่สมาคมก็ต้องหาผู้เชี่ยวชาญ
ใช่ค่ะ
พี่ก็ต้องหาอยู่เหมือนกันนะ
มีค่ะทีมผู้เชี่ยวชาญใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับ ครับ จริงๆอย่างส่วนตัวพี่ปูชอบอะไรชอบกระเป๋าชอบนาฬิกา
ปูชอบกระเป๋าเสื้อผ้ารองเท้านาฬิกาปูชอบหมดเลยแบรนด์เนมใช่ค่ะ
จริงๆ พี่ก็ดูสบายๆนะไม่ได้แบบดูแบบติดแบรนด์เนมหรือแบรนด์เนมเยอะกำลังดีพอพอดี
ใช่ค่ะชอบทุกอย่าง
แต่จริงๆพี่ชอบอะไรกระเป๋า
เอ่อ ชอบกระเป๋า ชอบนาฬิกา
ครับ ชอบกระเป๋านาฬิกา
อืมเสื้อผ้ารองเท้าอะไรก็ชอบหมดแหละค่ะ
ครับ เหมือนผม
<chuckles> จะชอบมือสอง <chuckles>
เหมือนผมชอบมือสองด้วย
จริงๆชอบมือสองแล้วรู้สึกว่า
เพราะอะไรชอบมือสองพี่ปู
มือหนึ่งตอนนี้เราเรามันเอ่อราคาค่อนข้างแพง
ครับ
แล้วก็สูงและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเอ่อเราอะอยู่ในวงการแบรนด์เนมเราสามารถหามือสองของแท้ได้
และมือสองของดีคุณภาพดีสมราคาครับ
ใช่ใช่
มือสองบางทีสำหรับคนแบบเล่นๆเนาะบางทีเขากลัวมือสองเอ๊ะถูกต้องหรือเปล่านี่สำคัญก่อน
ใช่ ค่ะ
คือแท้หรือเปล่าก่อนเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ เอ่อมีข้อแนะนำยังไง
คือของปูเองเนี่ย
สมมุติจะซื้อ
จะจะซื้อเนี่ยโอเค
แบรนด์เนมดีๆมือสอง
ถ้าเกิดว่าของเรามีสมาชิกสมาคมอยู่สามร้อยกว่าร้านค้า
ครับ
เขาก็ register ต้องสมัครเป็นสมาชิกสมาคมแล้วกรรมการอนุมัติแล้วว่าไม่มีประวัติเสื่อมเสียไม่โกงไม่ขายของปลอมถึงเข้าเป็นสมาชิกได้แล้วระหว่างที่เป็นสมาชิกขายของคุณจะมีหน้าร้านหรือขายออนไลน์ก็เป็นสมาชิกสมาคมได้นะจะขายกระเป๋านาฬิกาเสื้อผ้ารองเท้าเป็นสมาชิกสมาคมได้ แต่ถ้าในระหว่างทางที่คุณขายสินค้าของปลอมหลุดออกมาเราตัดคุณออกจากเป็นสมาชิกสมาคมเลย
แล้วเราประกาศด้วยนะเพราะเราเป็นสมาคมเรามีสิทธิ์บอกว่าร้านนี้เคยมีแบบอย่างนี้
เราประกาศด้วย ใช่ ใช่ใช่
นะครับมีเคยเคยขายของปลอมเพราะเดี๋ยวนี้บางทีมันก็เป็นข่าวเยอะไปหมด
ใช่ ใช่ ใช่
ไม่ประกาศเขารู้อยู่แล้ว
ใช่
นะครับ
ใช่เราก็ตัดออกเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสนับสนุนคนที่ขายสินค้าที่ไม่ละเมิดเครื่องหมายการค้า
ครับ
ถ้าร้านไหนขาย
ก็คือให้ถูกต้องตามกฎหมายคำว่าไม่ละเมิดเครื่องหมายการค้าเป็นไงอธิบายหน่อยครับ
ใช่ คือขายสินค้าของปลอมขายยี่ห้อที่เป็นของปลอมเปรียบเทียบปลอม mirror เกรด เอ ปลอมทั้งหมดหรือแบบขายแบบไม่มีจริยธรรมอะไรอย่างเงี้ยเราตัดออกหมด จากการเป็นสมาชิกสมาคม
อืม อืมอืมอืม
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราค่อนข้างจะ จะจะจะซีเรียสตรงนี้นิดนึงว่าคุณจะต้องขายสินค้าของแท้
ครับ
แล้วก็ไม่มีประวัติเสื่อมเสียดราม่า
อืมอืม
ในอินเทอร์เน็ตด้วย
ครับ
ในโลกโซเชียลออนไลน์ด้วย
คือเราก็คัดแต่คือไม่ใช่เอาจำนวนอย่างเดียว
คัด ใช่เราไม่เอาจำนวน
เราต้องการคุณภาพเพราะเราเป็นสมาคมเราต้องการความน่าเชื่อถือเพราะฉะนั้นพี่ปู่ก็ต้องคัด
ใช่ ใช่ ถ้าเราเอาจำนวนเราไปเป็นพันแล้วค่ะตอนนี้ตอนนี้เราคัดไม่ได้เข้าได้ทุกเจ้า
อ่าอ่าแสดงว่าเจอเหมือนกันที่เราไม่ให้เข้า
เยอะค่ะ เยอะ
เยอะด้วยนะ
เยอะค่ะต้องบอกก่อนว่า
อ๋ออย่างที่บอกจะเป็นพันนี่ตกตะกอนเหลือสามร้อย
ใช่งั้นพวกเราอ่ะในสมาชิกสมาคมพวกเราอ่ะจะต้องได้รับการอบรมเรื่องของกฎหมายการฟอกเงินจากปปงซึ่งพวกเราอบรมไปเกือบครึ่งของสมาชิกแล้วนะคะทุกวันนี้
อ่า อ๋อก็คือพี่ปูเองก็ไป
เราทำถูกกฎหมายหมด
เอ่อทำให้ถูกต้องตามกฎหมาย
ตามกฎหมายใช่
ขอความร่วมมือหน่วยงานรัฐให้เข้ามาอบรมให้เราด้วย
ใช่ ใช่ค่ะตอนนี้
ร่วมงานกับปปง
ปปงอบรมเรื่องกฎหมายให้เราสองครั้งแล้ว
ครับ
นะคะในส่วนของปปงจริงๆอบรมในเรื่องของค้าของเก่าให้กับ หลายๆอุตสาหกรรมแต่อุตสาหกรรมแบรนด์เนมก็เป็นอุตสาหกรรมหนึ่งซึ่งเราก็พยายามผลักดันให้ถูกต้องตามกฎหมายให้ขึ้นมาอยู่บนดินให้ได้เราก็ไปอบรมเรื่องของการฟอกเงินเนี่ยให้ความร่วมมือกับภาครัฐเรื่องของการฟอกเงินเราระมัดระวังในการซื้อสินค้าหรือว่าจากบุคคลที่เข้าข่าย
ครับ
บุคคลที่ถูกกำหนดก็คือถูกกำหนดเรื่องของการฟอกเงินไหมมีเรื่องของการผิดกฎหมายไหมอันนี้เราค่อนข้างระมัดระวัง
ครับ
แล้วก็สมาชิกร้านค้าทุกคนเนี่ยจดใบค้าของเก่า
ครับ
สำหรับการค้าขายของเรื่องของแบรนด์เนมแล้วพวกเราก็ให้ความให้ความร่วมมือของภาครัฐเวลาสินค้าหายอะไรเราก็มาตามหากันในกลุ่มของเราแบบนี้
อ๋อตามหาด้วย
ตามหาสินค้าด้วยมามาช่วยเลย
โอ้ภารกิจเยอะมากเลยนะ
ใช่ค่ะแล้ว
นะครับถ้าหลักๆก็คือ
ค่ะ
โอ้โห พี่ละเอียดไปถึงตามหาสินค้าที่สูญหายด้วย
ใช่เราช่วยเหลือนะคะเราช่วยเหลือของภาครัฐและเอกชนอย่างที่เรียนไปข้างต้น
ครับ
แล้วในกลุ่มแบรนด์เนมพวกเราเนี่ยเวลาขายสินค้าไปเนี่ยใครซื้อสินค้าจากพวกเราไปไม่แน่ใจก็มาให้ทางสมาคมตรวจออกใบรับรองก่อนสมมติพี่อยากได้นาฬิกาสักเรือนหนึ่ง
ครับ
เราซื้อจากร้านค้าเนี่ยเราไม่รู้จักเลยเราไม่แน่ใจ
อืม อืม
ส่งมาให้สมาคมช่วยดู
ครับ
หรือนาฬิกาส่งไป Expert Watch ใช่ไหมคะ
อืม
กระเป๋าส่งมาให้สมาคมแบรนด์เนม
ครับ
ทุกวันนี้มีคนส่งมาให้ตรวจเป็นคนกลาง
ครับ
แน่ใจแล้วค่อยซื้อ
ยังไม่ต้องจ่ายเงิน มีข้อแนะนำอย่างนี้ด้วยนะคุณผู้ชม
ยังไม่ต้องจ่ายเงิน แบบนี้ด้วย
ถ้าวันนี้รู้จักสมาคมแบรนด์เนมมือสองแล้วเนี่ยนะครับ เอ่อ ก่อนที่คุณจะซื้อนะครับ ก็สามารถที่จะ
หาคนกลางมาตรวจ
หาคนกลางมา
ความสบายใจ
บอกเขาเลยนะมาบอกที่ร้านบอกส่งมาที่นี่มาตรวจก่อน
สู่สมาคมได้ตรวจก่อนเอาใบรับรองมาก่อนถ้าสมาคมสามารถตรวจแล้วเป็นคนกลางให้ได้ว่ามันไปทางที่แท้หรือปลอมถ้าแท้ก็ตกลงซื้อขายกันแล้วถ้าไม่ปลอมก็มาว่ากันว่าเพราะอะไรหลุดมายังไง
ครับ ครับ คนที่ส่งเข้ามาเนี่ยเป็นหน้าที่ของผู้ซื้อหรือว่าทางร้าน
ตามตกลงเลยค่ะ
ครับแล้วแต่
ก็เอ่อแล้วแต่เลยบางบางร้านเขาก็อยากจะตรวจก่อนเลยเขายังไม่มีชื่อที่จะรองรับในตลาดเขาก็อาจจะตรวจก่อนแล้วก็เอานำออกมาขาย
อืม ครับ ครับ
เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือบางร้านก็มีชื่อเสียงเราอาจจะไม่ต้องส่งตรวจเลยก็ได้ลูกค้าก็สามารถเชื่อใจได้เลยแต่บางทีลูกค้าที่ยังไม่แน่ใจร้านก็สามารถหาคนกลางเพื่อให้เศรษฐกิจด้านนี้มันเดินนะคะให้มันเกิดความน่าเชื่อถือว่าเออมีคนกลางมาช่วยเราแล้วตรงนี้
อืม ครับ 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 อืม มีค่าใช้จ่ายไหมครับ
มีค่าใช้จ่ายค่ะก็ถ้าตรวจออนไลน์อยู่ที่ห้าร้อยบาทถ้าตรวจเอ่อเอ่อตรวจแบบเอาตัวจริงมาตรวจออกใบรับรองก็ หนึ่งพัน บาทอันนี้ก็บริจาคเข้าสมาคม
ผมว่าผมว่าก็คุ้มนะ
เราไปทำบุญต่อนะคะ
เพราะ อ้าว เอาไปทำบุญเหรอสมาคมเอาเงินก้อนนี้ไปทำอะไรครับ
เราไปทำบุญต่อค่ะไปดู ทำบุญต่อค่ะ
ทำบุญเลยสาธารณประโยชน์ต่างๆ
ไปเห็นนะทำบุญเลย สาธารณประโยชน์ต่างๆใช่เห็นหน้า Facebook ก็ติดตามเพจของ
ที่สมาคมอยากจะไปช่วยเหลือ อ๋อ แสดงว่าเมื่อกี้พี่ใช้ว่าจิตอาสา คือคนที่เข้าไปอยู่ในสมาคมก็เป็นจิตอาสา
ใช่ค่ะ
มาทำโดยไม่มี
ไม่มีไม่มีผลตอบแทนเลยเราไปช่วยภาครัฐตรวจเอ่ออันนี้น่าจะพูดได้ว่าเราได้ค่าวิชาชีพ
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อห้าคนหรือสิบคน หนึ่งพันห้าร้อย บาทของเราไปทำบุญเดี๋ยวนั้นเลย
ต่อห้าคนหรือสิบคนแล้วเอาไปทำบุญ
ใช่ค่ะ ทำบุญเดี๋ยวนั้นเลยค่ะ
ที่บอกไปช่วยภาครัฐนี้คือหมายความว่า
ไปคัดแยกประเมินทรัพย์
เอ่อคือบาง
เวลา
บางกรณีที่มีการโดนยึดทรัพย์
ยึดทรัพย์มา
บางกรณีที่ เอ่อ ทรัพย์ต่างๆที่ก่อนจะเอาไปถูกขายทอดตลาด
ใช่
เราเคยเห็นภาพข่าวว่าเราก็ต้องรู้ว่าก่อนไปขายทอดตลาดโดยภาครัฐเนี่ยแท้หรือปลอม อ๋อมีสมาคม
ไปช่วย
มีผู้ที่เชี่ยวชาญเนี่ยไป
ใช่
คอยคัดแยก
ช่วยใช่ค่ะ
ว่าอันนี้แท้อันนี้ปลอมอันนี้ได้ไม่ได้ราคาเท่าไหร่
ใช่ ได้ไม่ได้ ใช่
ครับ
ส่วนของแท้ทางภาครัฐ เอ่อ เราสามารถที่จะประเมินราคาแล้วก็แยกคัดแยกของแท้มาแล้ว ทางภาครัฐก็เอาไปประมูลขายทอดตลาด
อ๋อ
เอาไปติดตามหน้าเว็บไซต์ของทางรัฐปปงปปสแล้วก็กรมศุลกากรทางเราก็ตรวจด้วย
แล้วแต่เลยหน่วยงานไหน ครับใช่ว่า หลากหลายหน่วยงานที่พูดมาเขาก็จะมีการขายทอดตลาดในช่วงเวลาต่าง
หลากหลายหน่วยงาน ใช่ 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 เพราะฉะนั้นสบายใจได้ว่าทางภาครัฐก็ทำทุกอย่างเป็นขั้นเป็นตอน
ๆดีที่สุดเท่าที่ทำได้
ดีที่สุด ใช่ค่ะ
ครับ
อืม
ทางนี้ก็ต้องหาผู้เชี่ยวชาญการมีผู้เชี่ยวชาญกระเป๋าก็ต้องคนหนึ่งนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
บางทีต้องแยกด้วยไหมฮะบางคนก็จะถนัดยี่ห้อนี้บางคนถนัดยี่ห้อนี้
แยกค่ะ แยกค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
แยกค่ะ ตอนนี้เรามี เอ่อ ทรัพย์ที่ถูกยึดมาโดยภาครัฐที่ยึดมาเนี่ย ไม่ใช่แค่สินค้าแบรนด์เนมกระเป๋าเสื้อผ้ารองเท้านาฬิกาอย่างเดียว
ครับ
ยังมีพวกตุ๊กตา เอ่อ เอ่อ ลาบูบูเอย หรือว่าตุ๊กตาที่เป็นเอ่อ
เขาสะสมอะไรอย่างเงี้ยเนาะครับทอยต่างๆอาร์ตทอย
สะสมของสะสมของทอยของสะสมต่าง อาร์ตทอยเราก็มีผู้เชี่ยวชาญอาร์ตทอยเป็นกรรมการกิตติมศักดิ์อยู่โดยเฉพาะ
ครับ โดยเฉพาะ อืม
ซึ่ง ซึ่งก็มีโปรไฟล์นะ เป็นบริษัทของ เอ่อ เอ่อ สยามโคเวล ก็คือเป็นบริษัทที่ผลิตตุ๊กตาของสะสมของคน
ครับ
คนรวยเนี่ยแหละค่ะเขามาช่วยตรวจโดยเฉพาะเลยใช่
ครับโดยเฉพาะคนที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องนี้
ส่วนนาฬิกาก็มาช่วยตรวจโดยเฉพาะ
อันนี้ ครับรวมความไปถึงพวกรถยนต์ไหมรถยนต์ก็มือสองได้นะ
ค่ะ ไม่ ไม่รวมค่ะ เราไม่ถนัดรถยนต์
อ่าเพราะฉะนั้นรถยนต์ไม่ถือว่าเป็นภารกิจของสมาคมแบรนด์เนมมือสอง
ใช่ค่ะ
พอเราพูดถึงแบรนด์เนมจริงก็ไม่ค่อยมีคนนึกถึงรถยนต์เพราะรถยนต์จะมีมูลค่ามีราคาที่ค่อนข้างจะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อีกกลุ่มประเภทหนึ่ง
ก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งใช่ใช่ค่ะ
นะครับแม้ว่าจะเป็นมือสองก็ตาม
ใช่ค่ะเขาก็จะมีคน
นะครับ พูดถึงคนไทยเราเอ่อตลาดมือสองนี่เติบโตขึ้นไหม
เติบโตขึ้นทุกปีค่ะ
ครับ
ตอนนี้เรียกว่าช่วงที่เป็นช่วงก่อนโควิดนี่ เอ่อ ราคาสินค้าแบรนด์เนมลง ราคาลงเพราะว่า
เนี่ยช่วงโควิดลง
ช่วงที่เกิดโควิดใหม่ๆ
ครับปีหกสี่หกห้า
ราคาสินค้าแบรนด์เนมใช่ ราคาลง
อืม
ราคาคนที่ใส่นาฬิกาอยู่ดี เอ้า เขาเลยเคยเล่นกันอยู่ที่ เจ็ดแสน นะ สมมุตินะคะ
ยี่ห้อหนึ่งนะ
ยี่ห้อหนึ่ง อาจจะยี่ห้อหนึ่ง อยู่ดีราคาก็ลงเหลือ ห้าแสน
อ่า
หรือ discontinue ไปมันเคยราคาขึ้นไปเป็นล้านเลยด้วยไอ้สีเขียวอ่ะ
ครับ
เออสีเขียว
ครับ
มันก็ลดลงมา
ครับ
แต่เชื่อไหมคะว่าพอโควิดเกิดขึ้นแล้ว สอง ปี มันเกิดการที่เขาอั้นไม่ไปช้อปปิ้งต่างประเทศไม่ได้ ราคาตลาดแบรนด์เนมมือสองประเทศไทยราคาพุ่งปื๊ดเลยอ่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืมพี่กำลังจะบอกว่าในช่วงโควิดใหม่ๆอ่ะราคาแบรนด์เนมมือสองอ่ะ
เขาเกิดแพนิคราคาลง
ลง นะครับแล้วก็เอ่อผ่านมาแล้วสองสามปีประมาณสักปีหกหกหกเจ็ดนี่แหละราคากลับขึ้นมาละ
กลับกลับขึ้นมาในช่วงที่โควิดที่เขายังเดินทางไปไหนต่อไหนกันไม่ได้
นะครับอืม ครับ
อ่ะเพราะฉะนั้น เอ่อ ตอนนี้ก็กลับมาราคาลงนะคะ เหมือน เหมือนเวฟเป็นคลื่น
แล้วมันก็เป็น
เพราะฉะนั้นคนที่เล่นแฟชั่นถ้าวันนี้ได้ปรึกษาสมาคมต้องติดตามแฟชั่น
ธรรมชาติอืม ครับ
ก็คือแฟชั่นแหละ สินค้าแบรนด์เนมเป็นแฟชั่นไง
มีเพจสมาคม
มีขึ้นแล้วมีลงมีมีเพจค่ะ
มีเพจมีเพจสมาคมผมขึ้นอยู่หน้าจอตรงนี้ก่อนเผื่อคุณผู้ชมสนใจอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าสมาคมแบรนด์เนมมือสองมีด้วยเหรอพี่ปูเป็นนายกสมาคม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตั้งแต่
เอ่อ
เพราะก่อตั้งแน่ๆครับ
สองสมัยค่ะ ตอนนี้ปูเป็นสมัยที่ สอง อยู่ตอนนี้สี่ ปี นี่สมัยที่
ครับผม
สอง
สมัยที่สองนะครับซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นผู้ร่วมก่อตั้งด้วย
ผู้ร่วมก่อตั้งด้วย
ตั้งแต่สิบเอ็ด ปีที่แล้วประเทศไทยก็มีสมาคมแบรนด์เนมมือสองนะครับช่วงหน้าผมกลับมามาเรื่องอาหารบ้างนะครับบ้านฉันที่นี่อาหารไม่ธรรมดาครับคุณผู้ชมแล้วก็อยากจะบอกคุณผู้ชมว่ารสชาติเป็นรสชาติคือดั้งเดิมมากๆสักครู่หลังโฆษณาในคืนนี้กับหนึ่งร้อยหกสิบแปดชั่วโมงครับ
ใช่ค่ะ
สนับสนุนโดย
แบล็คแคนยอน
ช่วงสุดท้ายในรายการกับหนึ่งร้อยหกสิบแปดชั่วโมงกับพี่ปูครับนายกสมาคมแบรนด์เนมมือสองและเจ้าของร้านบ้านฉันอาหารที่ตั้งอยู่ตรงหน้าเนี่ยนะครับจริงๆผมจะมาถ่ายไทยนิยมแล้วมาเจอพี่ปูเนี่ยนะคนแบบก็ชอบเนาะเกี่ยวเรื่องของแบรนด์เนมอะไรต่างๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็คุยกันเลยได้เนื้อหาสาระมาฝากเพื่อนๆหนึ่งร้อยหกสิบแปดชั่วโมงในค่ำคืนวันนี้ด้วยแต่อาหารที่อยู่ตรงหน้านะครับมีอะไรบ้างครับพี่ปู
ค่ะ
อันนี้มี
อันนี้จะเป็น
ครับ
อ๋อ แกงส้มค่ะ
แกงส้มนะครับอันนี้จะเป็น
แกงส้มชะอมไข่ อันนี้ปลากะพงสามรส
ครับ ปลากระพงสามรสอันนี้เป็น
อา อันนี้ชุดเซตบ้านฉัน
ชุดเซตบ้านฉันอันนี้ทีเด็ดนะครับอันนี้เป็น
ใช่ ค่ะ อันนี้เป็น เอ่อ ปีกไก่ทอดสมุนไพร
ครับผมอันนี้เป็น
อันนั้นน่ะต้มส้มปลากระบอกหาทานยากอยู่นะ
ต้มส้ม นี่อันนี้ทีเด็ดต้มส้มปลากระบอกหาทานยากมากๆนะคุณผู้ชมและจะทำให้อร่อยแบบนี้รสชาติเห็นบอกดั้งเดิมโบราณเป็นแบบนี้คือไม่ใช่ง่ายที่นี่ที่เราอยู่จะบอกคุณผู้ชมว่าบรรยากาศสวยงามมากแล้วก็ที่เนี่ยไม่ใช่สำหรับทุกคนเดินเข้ามารับประทานเป็นอะไรที่ต้องจองเดี๋ยวนี้มีร้านดังๆคุณผู้ชมนะครับหลากหลายหลายต่อหลายร้านเลยต้องจองนะแล้วก็เข้ามารับประทานนะครับที่นี่ก็จะเป็นเหมือนอย่างนั้นเพราะว่าอาหารจะเป็นลักษณะการเตรียมและจัดเป็นพิเศษ
หาทานยาก ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
นะครับ ที่นี่บ้านฉันเนี่ยอยู่ที่ซอย
ซอยเรวดีสี่ใช่
เรวดี ซอยเรวดีสี่ที่ผมก็ไม่ค่อยได้มานะครับแต่ว่าทราบว่าที่นี่อาหารอร่อยเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
บ้านฉันเนี่ยนะครับจะอยู่ตรงบริเวณซอย
เรวดี สี่
ก็ต้นๆนะ
ต้น ๆ ซอย
ต้นต้นซอย
สอง แล้วก็ สี่ เลย หน้าถนนซอยติวานนท์
นะ ครับ
ค่ะ
แต่ผมชอบใจไปเดินเข้ามาครับเพราะว่าเขาจะว่าบรรยากาศด้วยความเหมือนเป็นบ้านเนาะ
ค่ะ
นะคำว่าบ้านฉันคือบ้านฉันเหมือนบ้านเพื่อน
ใช่ ใช่
นะครับแต่บ้านที่นี่มีที่มาที่ไป
ค่ะ
เป็นบ้านที่มาจากสมัยรัชกาลที่ห้า
เป็นบ้านจริงๆ ใช่ค่ะ
เป็นบ้านจริงๆ
ใช่ค่ะ
ของคนรู้จักพี่ปู
ใช่ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เนื้อหารายการผมให้คุณผู้ชมได้ดูตัวอย่างตรงนี้เพื่อให้คุณผู้ชมได้ไปติดตามต่อในไทยนิยมชมอร่อยนะครับ
โอเค
ไก่ทอดบ้านฉันถ้า
ใช่ค่ะ
ครับ
ลงว่ามีชื่อร้านมาเกี่ยวข้องแสดงว่า
เรา
โอ้โฮแสดงว่าต้องเป็น
พี่ต้องมีสูตรพิเศษ
ก็เป็นสูตรของ
อา
นะครับ
เราเอง โดยมี
โอ้โฮ น้ำ
อ่
เอ่อเป็นข้าวเก
จิ้มไม่เหมือนที่อื่น
า
รียบรองอยู่ด้านล่าง
นะคุณ
อ๋อ
เราก็เน้นความกรอบทั้งจาน
อ๋อนี่ดูดูความเป็นข้าว
อา ๆอ๋อครับ
กับแกล้มกัน
เกรียบดู
ขอบคุณครับ
นี่
ดู
โอ้โฮ
ผมว่าไมไมโครโฟน
ข้าวเกรียบนี่ก็เป็นข้าวเกรียบว่าวเนาะ
ไมโครโฟนที่ติดอยู่ที่อกเสื้อผมเนี่ย
ใช่ไหมฮะ
น่า น่าจะเป็นข้าวเกรียบบางรุ่นใหม่นะครับ
จะไวขนาดได้ยินเสียงเวลาผมเคี้ยวแล้วเสียงกรอบเนี่ยนะครับมัน
กรอบ
crispy มันกรอบเรียกว่าถึงหูเลยนะ
อืม
อันนี้ดีกว่าครับ อันนี้ดีกว่า เมนูสุดท้ายครับ
อืม
อันนี้เป็นต้มส้มปลากระบอก
นี่
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูสุขภาพ
อ้าว ครับ
นะคะ เพราะว่า
ต้มส้มปลากระบอก
ใช่
อืม
ตอนนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นหาทานยาก
อันเนี้ย
ไทยแท้
ครับ
ผมอยากจะบอกว่าเป็นไฮไลท์วันนี้
ไทยแท้ อืม
ต้มส้มปลากระบอกเนี่ย คือเราเคยแต่ได้ยินชื่อ
สำหรับไทยแท้
โดยเฉพาะในนวนิยายในอะไรต่างๆนานา
อืมอืม
อา
นะครับ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีใครทำนะ
ใช่ครับ
น้อย
อาจจะเป็นว่าเรื่องปลากระบอกก็ไม่ใช่ว่าจะ
น้อย
ใช่ครับ
หาได้แบบเออง่ายๆ
อาใช่
แล้วก็วิธีการทำต้มส้ม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ง่ายคุณ การทำต้มส้มเนี่ย คุณไม่แน่จริงอย่าได้คิดทำนะครับ
อามันไม่
ถูก
เพราะว่า
กลมกล่อมจริงเนี่ยมันไม่ใช่ต้มส้มนะ
มันไม่ได้เอามันไม่ได้ทำง่าย คุณผู้ชมไปชมได้ในไทยนิยมชมอร่อยขึ้นไว้ให้ด้วยอีกอันหนึ่ง
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับ นะครับ แล้วก็เอ่ออาหารแบบนี้สำหรับคนที่ดู หนึ่งร้อยหกสิบแปด ชั่วโมง แล้วชื่นชอบลองแวะมาทาน ผมว่าถ้าอาหารไทยที่นี่เป็นร้านหนึ่งที่ไม่ควรพลาด แต่สำหรับคืนนี้ที่เราคุยกันเรื่องแบรนด์เนม ก่อนที่คุณจะซื้อแบรนด์เนม มือหนึ่งได้ไหมมือหนึ่งถามสมาคมได้ไหม
มือหนึ่งถามสมาคมได้แต่
แต่ก็ไม่รู้จะถามทำไมเพราะส่วนใหญ่มือหนึ่ง
ใช่ซื้อจากช็อป
อ๋อเพราะบางทีร้านที่เขาขายเขาก็บอกเป็นมือหนึ่งคือร้านแบรนด์เนมเนี่ยเขามีทั้งมือหนึ่งและมือสองแล้ว
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
คือมือหนึ่งคือเขายังไม่ได้ใช้
ใช่
ถามได้ไหมถ้าเป็นอย่างนั้น
ได้ค่ะ ได้ค่ะปรึกษาได้เอา
ก็ได้เหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดซื้อตามช็อปจริงๆไม่ต้องถามนะเพราะอันนั้นก็คือใช่อยู่แล้ว
เอาเอาเอาช่วย ไม่ต้องถาม ใช่
นะครับ
ใช่
แต่ว่าถ้าไปซื้อตามร้านต่างๆที่เราเห็นบางทีอยากจะถามทางร้านว่าเป็นสมาชิกสมาคม
ใช่ค่ะ
ร้านก็มีติดสติ๊กเกอร์ไหม
เอ่อ มีค่ะ มีสติก สติ๊กเกอร์ Trust Seller Trust Seller ไว้ว่า
อันนี้ผมขึ้นหน้าจอไว้เนี่ยสติ๊กเกอร์หน้าตาเป็นอย่างเงี้
ใช่
ย
Trust Seller หน้าตาแบบนี้ใช่เป็นสมาคมแบรนด์
ลองดูว่าร้านนี้มีไหมมีสติ๊กเกอร์ไหม
ใช่ให้ดูก่อน
คือถ้ามีเนี่ยก็
อยู่ในสมาคมแบรนด์เนมมือสอง
อยู่ในสมาคม
ใช่
สมมุติทางร้าน
สามารถเช็คประวัติก่อนได้
ฮะ
ว่ามั่นใจแล้วค่อยซื้อ
ทางร้านเขาเอ่อเอ่อสนใจจะมามีส่วนร่วมสมาคมต้องเสียค่าใช้จ่ายต่อปีอะไรอย่างเงี้ยไหม
ค่ะ เอ่อ มีค่าสมัครสมาชิก หนึ่งพัน บาท
หนึ่งพันบาท
ใช่ค่ะแล้วก็ต่อปีแค่นี้เลย
ครับ
แล้วก็มีงาน
ปีละหนึ่งพันบาท
ปีละ หนึ่งพัน บาท แล้วก็เป็น เอ่อ ปี หนึ่ง ปีเนี่ยก็มาร่วมสังสรรค์ เอ่อ งานปีใหม่โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแล้วด้วย
อ่า อ่าอ่า
ใช่ค่ะ เพราะว่า เอ่อเป็นเราใช้ไง
สังสรรค์ที่บ้านฉันเนี่ยฮะ
ไม่อะ เป็นโรงแรม
อ๋อเพราะคนเยอะคนเยอะ
ปีหนึ่งก็ก็คนเยอะ สามร้อยกว่าร้านคะ
ครับที่บ้านฉันนี่ร้านนี้ได้ได้ได้กี่คนนะ
อา ร้อย คน
อ๋อร้อยคนก็เยอะอยู่นะผมก็ว่าไม่เล็กนะที่เนี่ย
ร้อยคน ใช่ค่ะ ไม่เล็กค่ะก็มีห้อง
นะครับแต่ว่าสมาชิกมันเยอะกว่าไง
ใช่ เยอะกว่ามาไม่ได้
อันนี้เป็นสามสี่ร้อยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยหนึ่งปีปีละหนึ่งพัน
หนึ่งพัน บาท
ไม่ต้องเสียอะไรเลย
ไม่ต้องเสียอะไรอีกเลยแต่เพียงแต่ว่า
ต้องเข้าร่วมประชุมหรือเป็นสมาชิก
เข้าร่วมประชุมค่ะ เวลามีการ เอ่อ ร่วมประชุมสามัญประจำปี
อ่า
หรือว่าเรามีก็การ ตอนปีใหม่เนี่ย เหมือนถือว่าเป็นการร่วมประชุมสามัญประจำปีก็จะมีพูดคุยเรื่องของการดำเนินงานแต่ละอย่างที่เราทำอะไรเพื่อสังคมได้บ้าง
ครับ ครับ
เราใช้ความ ความรู้ความสามารถอะไร อย่างการอบรม พวกเราได้อบรมกันครบหรือยังเรื่องของกฎหมาย
ครับ
เรื่องของจดทะเบียนการค้าเรียบร้อยกันทุกคนไหม
ครับ
ทุกร้านให้ความร่วมมือไหม
อืม
และ ปีนี้ที่ผ่านมาเมื่อ สอง เดือนที่แล้วเอง พวกเราคนที่มีความรู้ความสามารถไปสอบใบอนุญาตประกอบวิชาชีพกันหรือยังทางสมาคมจัดใบสอบอนุอนุญาตประกอบวิชาชีพ
อ้า ว
โดยนำความรู้ที่มีมาสอบแบรนด์แต่ละแบรนด์ด้วยนะ หลุยส์วิกตองคุณดูยังไง ดูเป็นดูยังไงดูของแท้ของปลอมยังไง
เออเออโอ้โห สมมติออกใบว่าแบบคุณแบบมีความรู้เรื่องนี้นะอย่างน้อยพื้นฐานตรงเนี้ยอืม
ชาแนลยังไง ออกใบด้วย เดี๋ยวให้ฝาก insert ภาพ ค่ะค่ะสำคัญมากเลยเพราะ
แล้วอย่างนี้เราต้องแจ้งแบบทางแบบแบรนด์เนมด้วยไหมฮะทางหลุยส์วิตตองทางแอร์เมสอะไร
เอ่อ เอาต้องบอกว่าเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของเอ่อ
แต่เราสามารถทำได้
เจ้าของต้นกำเนิดแบรนด์เลย แต่เราทำได้ในส่วนของเรา
อ่า
เราไม่ได้ไปข้องเกี่ยวกับทางแบรนด์นะคะ
อ่า
เพียงแต่ว่าเราทำเพื่อให้เกิดกลไกตลาดให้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 คนขายเนี่ยมีความชัดเจนว่าเขามีความรู้ความสามารถจริงๆนะ
อืม ให้มีความชัดเจน
เขาถึงได้สอบเอาใบประกอบวิชาชีพเนี่ยมันมีเกณฑ์ผ่านของมันอยู่ว่า
ครับ
คุณต้องสอบว่าคุณมีความรู้ในการดูกระเป๋าจริงๆถึงขายออกมาในตลาด
ครับ ครับ
ถ้าคุณไม่มีความรู้คุณสอบไม่ผ่าน คุณไม่สามารถที่จะมาขายของไม่ได้
ไม่ได้แต่จริงๆผมเองผมก็คิดว่าแบรนด์เนมเขาก็ต้องให้ความสำคัญนะเพราะว่าแน่นอนเขาอยู่ต่างประเทศเนาะถ้าเขารู้ว่ามีอะไรแบบนี้เขาอยากให้ความรู้ที่ถูกต้อง
ยังไม่น่าเชื่อถือ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เพื่อที่ผู้ไปเอ่อเอ่อทำจะได้สร้างประโยชน์ให้กับสินค้าของเขาในอนาคตอย่างถูกต้องได้ด้วยเช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
วันนี้ดีใจมากที่คุยเรื่องอะไรพวกนี้เพราะผมว่ามันเป็นประโยชน์มากๆเลย
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ
มันปฏิมันปฏิเสธไม่ได้หรอกครับว่าทุกคนก็อยากได้ของที่ มีมูลค่านะที่เรียกว่าเป็นแบรนด์เนมและแน่นอนว่าต้องอยากได้ของแท้วันนี้ผมดีใจมากที่ได้ยินคำว่าสมาคมแบรนด์เนมมือสองได้ยินว่ามีคนไทยเขารวมตัวกันทั้งที่เป็นร้านค้าและบุคคลธรรมดา
ใช่ค่ะ ใช่
นะครับก่อนจะซื้อก็สามารถที่มาตรวจสอบได้ผมว่ามันคุ้มค่าและมันถูกต้องวันนี้ขอบคุณมากๆครับพี่สุภาณัฐจรูญพรภักดีพี่ปูครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณบ้านฉันด้วยนะครับวันนี้คนที่สนใจเรื่องของบ้านฉันเรื่องอาหารไปดูไทยนิยมชมอร่อยนะครับส่วนผู้ชมที่ชมทางหนึ่งร้อยหกสิบแปดชั่วโมงของเรานะครับสามารถจะชมเพิ่มเติมการพูดคุยกับพี่ปูได้ทาง YouTube Channel Search Group Official และผมขออนุญาตขึ้นที่อยู่ของสมาคมแบรนด์เนมมือสองตรงนี้นะครับให้กับคุณผู้ชมด้วยขอบคุณสำหรับการพูดคุยในวันนี้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณผู้ชมที่ติดตามชมครับพบกันใหม่ในตอนหน้าวันนี้ผมและพี่ปูลาคุณผู้ชมไปก่อนครับราตรีสวัสดิ์ครับ
สวัสดีค่ะ